คือตอนนี้ สองต้นนี้จะเอามาทาบไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้
ตรงนี้
นี่สองคนย่าสองคนยายมาช่วย อันนี้จะเปลี่ยนยอดทุเรียนคือทุเรียนต้นนี้มันจะเป็นทุเรียนปลูกมิดไว้2 ปี แล้วทีนี้ก็ซื้อต้นนี้มา เป็นทุเรียนพวงมณีจะเอายอดตัวนี้ค่ะ จะเอายอดทุเรียนนี้มาเปลี่ยนเป็นยอดทุเรียนนี้ เราก็คือจะปาดแผลตรงนี้เพื่อเอายอดตัวนี้มาผูกไว้ให้มันติด และไหนอุปกรณ์การผูกยาย
นี่ตัดแล้ว
ตัดแล้วก็คือถุงพลาสติก แล้วก็มีเชือก แล้วก็มีมีด
<laughs>
นี่มีดโกนนะคะ มีดโกน ต้องใช้มีดโกนนะ นี่เราทำกันสองคนกับคุณยายมาคุณยายก้ม <laughs> คุณยายช่วยขุดแล้วเมื่อกี้ขุดให้มันนอนค่ะ ให้มันนอนราบแบบนี้ นี่ของปีที่แล้วอ่ะเราตัดเราเอามาทาบ เอามาทาบตรงนี้ นี่รอยทาบเขารอยทาบของเขา